มางานเราแล้วยืนเฉย
ไม่ได้เลย มันต้องขยับ
ๆมางานเราแล้วไม่สนุก
เคยเหรอ มีแต่สนุกมา
สนุกตั้งแต่ต้นตลาดยันท้ายตลาดอีกครั้งที่บางน้ำผึ้ง
ซาร่าภูมิใจเสนอ มหกรรมคอนเสิร์ตเน็ตเวิร์กเปิดตลาดที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งจังหวัดสมุทรปราการ
สุขกับขบวนทัพดีเจที่ขนของไปแจกทั่วตลาด ดีเจหน่อง ดีเจแบงค์ ดีเจนางฟ้า ดีเจเต้ ดีเจเบียร์
สนุกกับฟรีคอนเสิร์ตของศิลปินที่ยกทัพไปแจกความสนุกฟรี
แบงค์มนตรี
เบียร์คิมหัน
เต้วัช
เต๋าภูสิน
อาร์มชุติมา
แซคชุมแพ
ดวงตาคงทอง
และไทยธนาวุฒิ
จากปากช่อง มา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน
กรรมคอนเสิร์ตเน็ตเวิร์กเปิดตลาด วันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายนนี้ สนุกแต่เช้าตั้งแต่ 8 โมง ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งสมุทรปราการ
สนุกฟรีๆ แถมมีของดีๆ แจกเพียบ เพราะเปิดตลาดคราวนี้เรามีซาร่า ปวดหัวเป็นไข้ซาร่าตัวยามารินคอร์ดสหรัฐอเมริกา ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร
เส้นหมี่อบแห้งไวๆหนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นหมี่ไว
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา
ยาเกรกคูบำรุงร่างกายวันละ 1 แคปซูล
โซลา cushion เนื้อ matte ปกปิดแต่บางเบา ไม่ต้องทาแป้งแห้งทันที สวยกริบตัวเดียวอยู่
แผนประกันมรดกเพิ่มพูนจากไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต call center โทร 02 201 4353
ๆฟาร์มาโกรมองไกลใส่ใจคุณภาพ
และกาแฟโกลโบริหอมเข้มเต็มรสกาแฟแท้ กาแฟโกลโบริเต็มที่ไปกับคุณ